พรรคเพื่อไทยนะครับออกแถลงการณ์ แปด ข้อย้ำการเลือกตั้งชอบด้วยกฎหมาย พร้อมกันนี้ยังระบุว่าหากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจะยื่นเรื่องต่อ ยู เอ็น ให้เข้ามาช่วยจัดการสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย นายโภคินพลกุลคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยพร้อมด้วยผู้บริหารพรรคออกแถลงการณ์ แปด ข้อยืนยันว่าการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไม่เป็นโมฆะ โดยพรรคเพื่อไทยเห็นว่าการเลือกตั้งเกิดจากพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรอันเป็นพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์เพื่อจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ตามมาตรา หนึ่งร้อยแปด ของรัฐธรรมนูญและการกำหนดวันเลือกตั้งต้องกำหนดวันเดียวกันทั่วราชอาณาจักรได้บัญญัติขึ้นครั้งแรกโดยรัฐธรรมนูญปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง แต่รัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดให้การเลือกตั้งเป็นหน้าที่เหมือนรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เมื่อการเลือกตั้งเป็นหน้าที่ของประชาชนหากวันเลือกตั้งเกิดเหตุสุดวิสัยขึ้น กกต.สามารถเลื่อนการจัดการเลือกตั้งซึ่งในอดีตเคยเกิดขึ้นมาแล้วจึงไม่ถือว่าการจัดการเลือกตั้งต้องเกิดขึ้นภายในวันเดียว ทั้งนี้ใน ยี่สิบแปด เขตที่มีปัญหาไม่มีผู้สมัครและไม่สามารถจัดการเลือกตั้งได้พรรคเพื่อไทยเห็นว่าเกิดจากสาเหตุหลักสองเรื่องคือกกต.ไม่สามารถพยายามแก้ไขปัญหาให้ลุล่วงและมีกลุ่มอนาธิปไตยและพรรคการเมืองบางพรรคไม่ร่วมมือและขัดขวางการเลือกตั้งอีกทั้งยังเป็นที่น่าสังเกตว่ามีผู้ร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการชุมนุมของกลุ่มกปปส.ที่ไปขัดขวางการเลือกตั้งอาจเข้าข่ายการล้มล้างการปกครอง แต่ปรากฏว่าศาลยกคำร้องและมีบางคำร้องไม่ได้ไต่สวนพรรคเพื่อไทยจึงหวังว่าศาลรัฐธรรมนูญจะยึดหลักประชาธิปไตยและหลักธรรมนูญสากลอย่างเคร่งครัด ด้านนายจารุพงษ์เรืองสุวรรณหัวหน้าพรรคเพื่อไทยประณามการกระทำของพรรคประชาธิปัตย์และนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.ที่กระทำการขัดขวางการเลือกตั้ง และยังไปร้องให้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นโมฆะอีก ขณะเดียวกันขอให้เรียกร้องให้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติออกมาปกป้องสิทธิของประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งจำนวนกว่า ยี่สิบ ล้านเสียงขณะที่นายคณินบุญสุวรรณผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อระบุว่าหากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์เป็นโมฆะ ประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งเตรียมยื่นเรื่องร้องเรียนต่อองค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น เพื่อร้องขอให้เข้ามาแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศ